สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 5 เมษายน 2567 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงจากแรงเทขายทำกำไรทำให้จากเดิมที่ราคาทองคำขึ้นไปแตะแถวบริเวณ 2,300 เหรียญกลับลงมาปิดที่ระดับ 2,291 เหรียญในเมื่อวานนี้ และมีแรงเทขายต่อเนื่องทำให้ร่วงหลุดลงมาที่ระดับ 2,273 เหรียญในเช้านี้ ขณะที่ภาพรวมของดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้น โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 104.23 จุด และลงมาทำจุดต่ำสุดที่ระดับ 103.92 จุด ก่อนจะมาเปิดที่ระดับ 104.21 จุด ขณะที่เช้านี้แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ 104.34 จุด จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมถึงการถ้อยแถลงของประธานเฟดนายเจอโรม พาวเวล และนักวิเคราะห์ต่างๆ ที่มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และภาวะเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงกว่าที่คาดการณ์อาจทำให้เฟดตัดสินใจปรับขึ้นขอโทษค่ะ ปรับลดดอกเบี้ยช้าลง และอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเพียง 2 ครั้ง หรืออาจจะแค่ครั้งเดียวในปีนี้ จากปัจจัยดังกล่าว จึงอาจส่งผลให้ราคาทองคำมีแรงเทขายทำกำไรทำให้ราคาทองคำร่วงหลุดระดับ 2,280 เหรียญ ซึ่งเป็นแนวรับระยะสั้นทางจิตวิทยาลงมา ขณะที่ค่าเงินบาทยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางอ่อนค่าต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 36.61 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 36.82 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยยังคงทรงตัวและอาจปรับตัวลดลงในวันนี้ประมาณ 350-400 บาท ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้เข้าซื้อ 1.73 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 832.45 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมีแรงเทขายทำกำไร ทำให้ราคาทองคำกลับตัวมาปรับฐานและลดภาวะซื้อเกินไปตาม indicator ที่เริ่มลงมาสำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ 2,260 เหรียญ และมีแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่ที่ 2,230 เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ 2,295 เหรียญสำหรับ Gold Life Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,290 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,325 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,280 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,315 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 39,300 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 39,700 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 2,260 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,250 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,295 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,305 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในอังคารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ